สวัสดีค่ะ นิตตี้จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ วันนี้ขณะเดินทางไปปล่อยปลา คุณครูจะเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่องพร้อมกับสิ่งที่ต้องเลือกในขณะที่เราได้ร้องขอความคุ้มครองจากบารมีหลวงปู่ดูให้ฟังค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะ สิ่งที่ต้องเลือกวันนี้คุณครูจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ เวลาที่เราร้องขอสิ่งใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อต้องการให้ท่านคุ้มครองหรือว่าช่วยเหลือเรา เราจะเลือกได้กี่อย่างในครั้งนั้นจากประสบการณ์ ในการที่เราขอความเมตตาของบารมีรวมของหลวงปู่ดู ให้ท่านช่วยเราในเรื่องที่เราปรารถนาอยากจะหลุดพ้นจากชีวิตของเรา คุณครูมีอยู่สองอย่างที่ปรารถนาในครั้งนั้นก็คือภาระหนี้สินและปัญหาการเจ็บป่วยของบุคคลในครอบครัว ในส่วนของที่เราขอเนี่ยเราสามารถขอได้ทุกๆอย่างเลยค่ะ แต่ในเวลาเดียวกันเราจะต้องเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งในช่วงเวลานั้น คุณครูพบเจอเหตุการณ์นี้มาสองครั้งเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่มีคนป่วยอยู่ในครอบครัวของเรา ครั้งแรกก็จะเป็นในส่วนของคุณแม่ เราขอความเมตตาหลวงปู่ให้ท่านทำการดูแลรักษาอาการป่วยของคุณแม่ ถึงสาเหตุการเจ็บป่วย ให้กับคุณแม่ด้วย และในขณะเดียวกัน เราก็ขอท่านว่าเรามีภาระหนี้สินอยู่ ซึ่งจะต้องชำระหนี้สินก้อนนี้ด้วย ในระหว่างนั้นก็มีการสวดมนต์ต่อเนื่องเลย ใช้คำอธิษฐานสองคำเนี้ยไปพร้อมๆกัน แต่พอถึงเวลาตัดสินระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้รับสื่อกระแสมาว่า เขาให้เลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ระหว่างชีวิตของคนป่วยกับเงิน จะเลือกเอาสิ่งใด หากเลือกเงิน เราก็จะไม่เหลือชีวิตของคนป่วย หากเราเลือกชีวิตของคนป่วย เราก็จะไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สินนั่นเอง ดังนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่เราต้องเลือก ในส่วนของคุณครูเองตัดสินใจเลือกชีวิตไว้ทั้งสองคน ทั้งสามีทั้งคุณแม่ค่ะ ชีวิตจึงดิ่งลงสุดๆ แต่เราได้ชีวิตของเขากลับมาแล้ว เราก็มาเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นในส่วนของเคสอื่นๆที่คุณครูเจอเช่นเดียวกันค่ะ บางท่านเจ็บป่วยด้วย แต่ไม่ได้ไปกังวลใจในเรื่องของภาระหนี้สินเลย กังวลใจเฉพาะเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเองเท่านั้น เมื่อถึงเวลาต้องเลือก คุณครูก็ต้องถามว่า อ่ะ หลวงปู่ก็ถามคุณครูว่า บุคคลเหล่านี้เขาต้องการอะไร ต้องการชีวิตของเขา หรือต้องการที่จะเอาทรัพย์สมบัติที่มีไว้ ถ้าเอาทรัพย์สมบัติที่มีไว้ ก็จำเป็นต้องแลกด้วยชีวิตของเขานั่นเอง คือจะต้องสละชีวิตไป แต่ถ้าหากว่าเลือกจะเอาชีวิตไว้ ก็ต้องสละในทรัพย์สินออกไป จึงทำให้บางคนนะคะ เวลาเจ็บป่วยเนี่ย ทรัพย์สินเงินทองหมดไปเลย แต่เขาเหลือชีวิตอยู่ เพราะเขาได้ทุ่มเทในส่วนของทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยไปดูแลตัวเอง เพื่อให้ตัวเองได้มีชีวิตใหม่ต่อไป เพื่อที่บารมีของหลวงปู่ดูท่านจะได้ต่ออายุให้ ให้ตัวเราเองนั้นได้มีประโยชน์ในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อในภพชาตินี้ โดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนร่าง ไปสู่ภพใหม่ ต้องให้เรามีบุญในภพชาตินี้ก่อน เพื่อได้สร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเองค่ะ ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ คุณครูก็มีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟัง จากที่เคยได้ฟังมาก็จะนำมาแชร์ต่อ มีในส่วนของบุคคลผู้หนึ่งอยู่ ที่มีอาการเจ็บป่วย แล้วรู้ด้วยว่าตัวเองนั้นจะไม่เหลือชีวิตแล้วอีกภายในภายในระยะเวลาไม่กี่วันเท่านั้น จึงสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลย ให้กับการกุศล คือสละให้กับวัด แล้วตัวเองก็ตัดสินใจไปบวช พอไปบวชปุ๊บ ระหว่างทางนั้นก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยคือไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแค่เพียงชีวิตเท่านั้น ในช่วงที่เดินทางไปเนี่ย ก็ไปเจอกับปลาทั้งหลาย มีปลาอยู่กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในบ่อน้ำที่จะแห้งแล้ว เขาจึงตัดสินใจเอาปลานั้นบอกเขาว่าเอาชีวิตใหม่ซะ อยู่ตรงนี้ก็จะไม่รอดแล้ว ส่วนตัวเราเรารู้แล้วว่าอีกกี่วันเราจะต้องเปลี่ยนร่างแล้ว เราขอพาปลาเหล่านี้ค่ะ ไปปล่อยก่อน ให้ปลานั้นนะได้มีชีวิตรอด เขาก็นำปลาเหล่านั้นไปปล่อยลงในบ่อน้ำใหญ่ ในบึงน้ำใหญ่ค่ะ ปรากฏว่าปลาเหล่านั้นเขารอดชีวิตไป คนผู้นี้เขาก็ไปปฏิบัติธรรม ไปสวดมนต์ไปภาวนา ปรากฏว่าจากที่ถูกระบุมาว่าจะต้องเสียชีวิตในวันนั้นวันนี้ เขาได้ต่ออายุ ยาวนานเลย เป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเองในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อ อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะทุกคน ใครที่ได้ปฏิบัติการสวดมนต์ภาวนา การสวดมนต์คาถาใดก็ตาม ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่ครูแชร์ในครั้งนี้คือเป็นบทพระคาถามหาจักรพรรดิที่คุณครูได้ประสบพบเจอกับประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ฟังค่ะ ดังนั้นหลวงปู่ก็สื่อเสมอว่าบางคนร่ำรวยมากมายเลยมีเงินเก็บในบัญชีมากมาย แต่เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นไม่สามารถจะใช้เงินในบัญชีได้ เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตัวเองสุดท้ายก็ต้องล้มหายตายจากไป เงินในบัญชีนั้นก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย ต้องทิ้งไว้ให้บุคคลข้างหลัง ดังนั้นหากว่า ใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีทรัพย์ในบัญชีเหมือนบุคคลเหล่านั้น ก็อย่าได้น้อยใจ ให้สร้างบุญสร้างบารมีไปเรื่อยๆ เมื่อเรามีทรัพย์ภายในแล้ว ทรัพย์ภายนอกก็จะตามมาเองเจ้าค่ะ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับช่องนิตตี้จิตสัมผัสด้วยนะเจ้าคะ จะได้นำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านรับฟังต่อไปเจ้าค่ะ